สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน พบกับซ่องแม่ขิงคำพี่น้อง เมื่อมาบ้านพอพี่น้อง โรงเรียน ในกรุงเทพ
บันไดก็ว่า เฮ้ยแต่ว่า จะไปก็นึกว่ามาเอา
เจ้านายสิพาไปเที่ยว นั่งรถไฟมรณะ
นี่
นี่พอท่านพอสวัสดีค่ะ
ดีครับ
<laughs> บ้านเพิ่นล่างนี่กับวังพี่น้องบ้านงามงามน้อยเขาไปเบิ่งแม่บ้านแล้วงามงาม บ้านพี่ดาน่ะสวยงามพี่น้องเอ้ย ฮะ สีเขาไปเบิ่งดูบ้านนะ
เออนี่สั่งนะคะ
ซีแพค ซีแพควะ น้อยอย่างเขาไปเบิ่งดูเธอถึงรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เห็นเอา
ขึ้นเลยแล้วก็เอาอันนี้ตัด
เธอถูกรางวัลที่หนึ่งโอ้สะเดาพี่น้องบ้านเพิ่นเก็บสะเดาพี่น้อง
มาดูอะไรนี่เล็ก เล็กมาดูอะไรนี่
โอ้เพิ่นมีบันไดพี่น้อง
ขึ้นไปเลยเดี๋ยวคุณจะไปตะลุงไหนเดี๋ยวเอาไปให้
รีบไหมล่ะเล็ก
มาตัดนี่นี่เอา
สิเดี๋ยวเขาจะไปตะลุงเราเข้าบ้านไม่ได้
ใช่ เข้ามาไม่ได้มานี่ตัดเลยเดี๋ยว
ไอ้น้ำโชคให้น้ำโชค
ตัดเอาแป๊บเดียวก็ได้
ได้
สะเดาพี่น้องสะเดาหวานแซ่บแซ่บมื้อนะฮะมาติดเอา
ถ้าเป็นโชว์
เนี่ยเป็นไก่เนี่ยอ่ะแล้วเราตัดเป็นช้อยๆช้อย
เราไม่ตัดไว้ล่ะ
ไม่รู้จะใครจะกินเขาค่อยทิ้งกัน จับที่จับบันไดไว้เออ ตัดจะบ่ช้อ
นี่พอช้อที่
เออนั่นแหละ
ปล่อยลงมาเลยปล่อยลงมาเลย
ขึ้นรถมาพี่น้องวันนี้
ตีช่วยคมนาคมเหรอ
ด้วย
เพราะว่าโควต้ามันได้ใช่ไหมจังหวัดมันได้สี่คน
ไป ไปนั่งรถไฟ
เอาผู้ว่าประการคือช่วยใหม่หมดเลยเหรอ
เต็มทางหน้าด้านหลัง สาว
เอาไปไหนวะแกว่า
สาวสาวยันกล้อง สาวยันกล้อง ถึงจุดหมายปลายทางพี่น้อง สถานีรถไฟจ้า
สถานีกาญจนบุรี
สถานีรถไฟโจกจับดูโจก ยืนยืนสิถ่าย
เรือต้า
ไปเที่ยวไสนะ เฮาสิไปไสเกาะจุดหมายเฮา
ไปซื้อตัว
มื้อนี้จะนายสิพาไปเที่ยวนั่งรถไฟกินลมชมวิวพี่น้อง สวนเพิ่นงามมาเลย กำลัง มาซื้อตัว กำลังซื้อตั๋วพี่น้อง
โอ้เก้าคนนี่ 4 5 6 7 8 2 4 5 6 7
4 5 6 7 8
11 คนนะ
2 4 5 6 12ป้าเล็ก ขายตั๋ว ปลายทางไซโยกน้อยพี่น้อง เจ้านายพากระติบเขาพี่น้อง <laughs> พร้อมขึ้นรถไฟ <laughs>
ไม่ข้ามปีจริงนะ
รอรถพี่น้อง อ่ะป้า ข้าวเหนียวอยู่นี่ <laughs>
พาน้ำชัยไป ลืมไปนะ
สวัสดีครับกันเลยสวัสดีครับกัน
ดีครับ
เออ น้ำชัยอยู่เป็นนะน้ำชัยอ่ะ
มรดกเพียบเลยนะน้ำชัย
เจ้านายรวยเป็นหมื่นล้านเลยนะน้ำชัยเกาะไว้ดีๆ <laughs> สมบัติเยอะ ตลอดชีวิตใช่ไหม กินได้หมด
จริงตามจริงสวัสดีก้องนะลูก
<laughs>
รีวิว
รีวิวรีวิว <laughs> รอรถไฟพี่น้องบัดนี้ รอรถไฟมา อันนี้ถ่ายคลิปค่ะ รอรถไฟค่ะ นั่งรอรถไฟ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
นั่งรอรถไฟมาพี่น้อง
พาแม่ขิงคำมานั่งรถไฟนะคะ จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมทีมงานหนุ่ม มี น้องๆด้วยครบเลย นั่งจากตัวเมืองกาญจนบุรีไปถึงน้ำตกไทรโยค
ไปลงที่ไหนคะเนี่ย อ๋อ น้ำตกไซโยกเตี๋ยวน้ำตกพี่น้อง
ถึงน้ำตกไทรโยค วันนี้พามานั่งรถไฟ อ้าวคุณจะหลอง แฟนคลับถามกินอะไร
<laughs> อร่อยไหมคะ
สวัสดีพี่น้องกินข้าวเหนียวหมู
ข้าวเหนียวได้อพี่น้องนี่
ข้าวเหนียวนี่ห่อข้าวเหนียวมาจากสวรรค์เขต
หนึ่งข้าวเหนียวมา
ข้าวเหนียวหมู ข้าวเหนียวหมู
ทอดหมูข้าวเหนียวมาเจ้านายสะพายกระติบมาแต่เช้า
อ้าวสวัสดีพี่น้อง
รอรถไฟพี่น้อง
ไปกันนะคะมาเที่ยวจังหวัดกาญนะคะ
ปีนี้คนหลายเจ้านายว่าพี่น้อง เมืองกาญคนหลายเพราะว่าเพิ่นมีมอเตอร์เวย์มาเนาะ
ระหว่างรอ
คนมาหลายหลายพี่น้อง ลุงยามเขาบอกว่า หลายหลายคนเยอะ
คนเยอะเหรอ
มา คนเยอะ
อ๋อ
2-3 วันมานี้คนเยอะ
วันนี้คนเยอะ นู่นเล่นในรถไฟนู่น
ระวังรถไฟบี้เด้อ ครั้งแรกในชีวิตที่มานั่งรถไฟ ฮะ <laughs> ล่างรถไฟนี้ เตรียมตัวพี่น้อง รถไฟกำลังสิมาแล้ว เตรียมปี้เด้อเตรียมปี้ <laughs> เตรียมปี้จะน่ายพี่น้อง
เตรียมที่ด้วย
เตรียมปี้รถไฟ
น้อง พิมพ์ไม่รักน้องเลย
<laughs>
รถไฟโทรมาว่ายางรั่วอยู่ปะ
อุ้มมาลูกอ่ะ
เล่นกับน้องหน่อยดิน้อง วงแตกเลยน้องมาไหน
แตง
เนี่ย
ขอกินเนี่ย จะเอาหรือบ่ตังค่ะ
เออเอาไหม
เอาตัวนั้นน่ะปลาลงบ่
เออยันแมนน้ำปลาลอง ขอยซื้อเอา2 ขวด รอรถพี่น้อง ทุกคนเตรียมความพร้อม
นี่ไปเขาแวะท่ามาแสง แวะหนังที่บุรีเลย
เดี๋ยวแม่คำสิรีวิวให้เบิ่งตามทางพี่น้อง ว่าบรรยากาศสิงามขนาดใด เฮาก็เห็นแต่ในเพิ่นรีวิว
อุ้ย คน
ทุกคนยืนรอรถไฟ มาแล้วพี่น้อง เป๊ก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  มาแล้ว มาแล้ว รถไฟมาแล้วพี่น้อง โอ้ เราต้องหานั่งหม่องริมๆ มาแล้ว มาแล้วพี่น้อง
ไปตายเดี๋ยวไปเจอกันที่หงสาวดีนะ ไปหงสาวดี ไปหาพี่เลี้ยงน้องนะ แม่ละลูก
เล็กขึ้นแล้ว
แม่ไวมาก ขึ้นไว
ขึ้นมารถเต็มหมดเลยค่ะ อันนี้ที่นั่งพี่น้อง เต็ม เต็ม เต็มพี่น้อง หาที่นั่งก่อน